โอเค ยังจำเกมนี้กันได้อยู่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ Granny เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ผมกลับมาเล่นแล้ว Granny Return นะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิมในรายการ Call me gamer ก็ วันนี้คิดยังไงไม่รู้นะ อยากจะกลับมา cast เกม Granny เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มา ก็ไปรับชมกันครับ อ่า โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่มีของ อันนี้คือมันจะเลือกไม่ได้เลยนะว่าจะเป็นโหมดอะไรอ่ะ อ่า เราเจอ safe key ดวงดีอีกแล้วครับ ว้าว คุณยาย ผมมาเสียวตูดจริงๆ โอเค ไอ้ยาย มึงมันโง่ มึงมันโง่ โอ้โห ไอ้ชาย คราวนี้ไม่โง่แล้ว คราวนี้ไม่โง่แล้ว ไอ้ชาย ฉลาดเกิน โห ยายนี่แบบจีเนียสมาก โอ้โห คุณยาย ไม้เบสบอลคู่ใจ โอ้ชิต มาแบบนี้ จากลักษณะท่าทางแล้ว เขาไม่น่าจะเป็นมิตรกับเรากูว่าแล้ว นั่นไง นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้ชาย ดูมึงวางกับดักดีไอ้เวน โอ้โห พอเลยไอ้ยาย กูไม่เล่นกับมึงนะ ไม่ได้กลับมาเล่นนาน ความชำนาญที่หายไป โอ้โห มันเห็นผมอีกแล้ว ไอ้ชาย มึงมา ไอ้ชาย มึงมา ผมเชื่อว่ามันจะมาฝั่งนี้ โอ้ชิต จากลักษณะท่าทางแล้ว การคำนวณ อุณหภูมิ สามร้อยหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์ แรงลม สามสิบสอง แรงปืน สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทุย อะไรของกูวะ เสียวตูดมากเลย ไม่ได้เล่นนานอ่ะ โอ้โห เอาจริงผมมีโอกาสแพ้มากนะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีโอกาสแพ้หรอก น่าจะเล่นนานเลยแหละ โอเค ยายมันยังไม่มาว่ะ โอเค อันนี้มันมาแล้ว อันนี้มันมา อ่ะแล้วมันก็ติดบั๊กอะไรของมันไม่รู้ ไอ้ยาย โอ้โห มึงจะเดินเร็วไปไหนเนี่ย ไอ้ยาย กูถามจริง โอเค คือแล้วผมต้องแอบมันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูวางกับดักครับ มึงวางกับดักได้เวรมากไอ้ยาย เอาจริง ผมเหงื่อตกเลยเนี่ย โอ้โห ไอ้ยาย มึงวางกับดักแบบนี้ กูละเสี้ยวตูดจริงๆ อือหือ โอ้โห ท่าทางจะไม่เป็นมิตรแล้ว โอ้โห ไอ้ยายกูถามจริง มึงไปแข่ง มึงไปฝึกวิ่งมาจากไหนเนี่ย กูนี่นับถือมึงจริงๆเลย มึงอย่า ไอ้ยาย มึงอย่า มึงอย่า กูไม่อยากเล่นกับมึงแบบนี้ ไม่เอาคุณยาย โอ้โห ผมเสียวตูดเลยฮะ โอ้โห แม่งเดินไวชิบหายเลยไอ้ยาย ไอ้ยาย มึงเดินช้าๆหน่อย กูขอมาสืบบ้านมึงสักนิดหนึ่งได้ไหม นิดนึงก็ไม่ได้อะ ทำไมยายมึงแบบมึงใจร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เดินไวชิบหายเลย โอชิต โอชิต ไม่เป็นมิตรกับกูแล้ว ทำไมมึงทำแบบนี้ไอ้ยาย ตาบอดหรือไงเนี่ย กูถามจริง ท่าทางลักษณะเขาไม่เป็นมิตรแฮะ บ้านมึงรวยกับดักเหรอ กูถามจริง โอ้โห กับดักซ้อนกับดักครับ ยายมึงมันชั่วร้ายมาก แล้วทีนี้ผมจะเอายังไงเนี่ย จะขึ้นไปยังไง ผมว่าผมคิดอะไรบางอย่างออกว่ะ ชนไป อย่าบอกนะว่ามึงไม่มา โอ้โห มาพร้อมกับความเร็วแสงฮะ ความเร็วแสง โอ้โห ไอ้ยาย มึงมาวิ่งไล่จับกับกูหรือไง กูถามจริงเถอะ เดี๋ยวกูก็เลิกเล่นเลยเนี่ย แล้วคือผมต้องมารอกับดักให้กับดักมันหายก่อนใช่ไหมเนี่ย ไม่งั้นผมเดินขึ้นไม่ได้เลยเว้ย โอ้โห ไอ้ยาย มึงพอได้แล้ว กูยอมแพ้ โอ้โห อือหือ ชั่วร้ายมาก ตอนนี้หัวใจผมเต้นแบบรัวๆเลยอะ เต้นแบบเร็วมากตอนเนี้ย ผมเล่นอยู่เนี่ย มือผมก็เหงื่อออกด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน บอกเลยนะเวอร์ชันนี้เล่นยากจริงเว้ย มือใหม่ผมไม่แนะนำให้เล่นเวอร์ชันนี้นะ เพราะว่ามันยาก เนี่ย ดูมือวางกับดักดิไอ้ยาย แล้วอย่างนี้ใครเขาจะไปผ่านได้ มึงใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อย ไอ้ยาย เอ้ย วิจารณญาณในการวางกับดัก อือหือ เดินขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โห ผมเสียวตูดฮะ มา ตรงนี้แหละ มันไปโผล่ไหนวะเนี่ย โอเค อันนี้มันเห็นกูละ อันนี้ผมรู้ มาฝั่งไหนครับ อู้หู ความเร็วแสงของยาย The Flash หรือไงครับยาย ผมถามจริงยายเป็น The Flash หรือเปล่า โอ้ย แปดนาทีแล้วเนาะ ชนไหม แล้วก็ชนตรงนี้อีกรอบ โอเค เอาติดบั๊กเหรอยาย ยาย เอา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 อะไรของมึงเนี่ย โอเค ผมจะไม่ยุ่งกับยาย เออ ปล่อยให้มันบั๊กไป ผมจะได้ อ่า ให้เวลาในการที่หัวใจมันจะได้พักบ้าง ตอนนี้คือหัวใจผมเต้นเร็วมาก เพราะว่าเล่นเกมนี้แล้วผมเกิดอาการกลัวชั่วขณะนะฮะ โอเค มันไปแล้ว <sighs> บางทีมันอาจจะกลับมาก็ได้นะ ผมไม่รู้หรอก แล้วแต่อารมณ์ยายอะ โอ้โห เสียวจัง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นยายใจเย็น ใครมาบุกบ้านยายหรือเปล่าเนี่ย หรือยายเขาเกิดอาการหลอนทางประสาท โอเค คราวนี้มันไม่เป็นมิตรกับกูแล้ว แล้วครีมผมไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย ครีม โอเคมันไปนู่นนะ ต้องเช็คด้วยเว้ย โอ้โห ครีมอยู่นี่ ไอ้ยายมึงมันชั่วร้ายมาก ชนรูปไปดิ เฮ้ อาการท่าทางปัญญาอ่อนของมันแบบนี้ มันเห็นผมแน่นอน ผมรู้ สิบเอ็ดนาทีนะครับ ไอ้ชาย โอเค อย่าเพิ่งมา เสียวตูดว่ะ ซ้ายไม่มีขวาไม่มี โอ้โห มึงจะมาทางไหนไอ้ยาย ซ้ายไม่มีขวาไม่มี โอ้โห ชัดเจนเลย ทางนี้ มานี่หน่อยยาย กูไม่น่าแห่เลยอะเอาจริง อุ้ยกับดักไอเวน ไอเวนนี่ มึงจะวางกับดักไปถึงไหนเนี่ย กูถามจริง โอ้โห ขออย่างเดียว อย่าคอมเมนต์มาว่าให้ผมเล่นเกมนี้อีก จริงๆมันก็ไม่น่าจะมีใครคอมเมนต์นะ เพราะว่าคนดูช่องผมมันไม่เยอะไง ถ้าจะมีคนคอมเมนต์ผมขอเลย อย่าคอมเมนต์แบบนี้ เพราะว่าคือ ผมเสียวตูด อุ้ย ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับผม โอ้โห กูต้องไปเล่นไล่จับกับมันอีกใช่ไหมเนี่ย แมวนะ โอ้โห กับดัก เป็นมิตรมากเลย เอ๊ะ อันนี้มันเห็นกูละ อันนี้มันเห็นกู ไอ้ยาย ปิดไป ชนไป ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ ถ้าทางปัญญาอ่อนแบบนี้ชัดเจนครับ มันเห็น มันเห็น โอเค ตรงนี้เป็นจุดปลอดภัยสำหรับผม สิบสี่นาทีแล้วครับ อือหือ คลิปก่อนนี่อะไรนะ แปดนาทีผ่านใช่ปะ คลิปนี้โอ้โห สิบสี่นาทีแล้ว อ๋อ ยาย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  ยายใจเย็นครับ มีใครมาปล้นบ้านยายไหมเนี่ย ทำไมยายมันแลดูแบบ มันเหมือนมันวิ่งอะ เอาจริงมันไม่ได้เดินแล้ว ปล่อยให้มันบั๊กโง่ๆต่อไป แล้วผมจะไม่มีวันชนรั้วนี่เด็ดขาด ประเด็นคือที่เวอร์ชันนี้มันเล่นยากเพราะอะไรรู้ป่ะ ตรงนี้มันไม่มีทางไปไง มันไม่มีที่ซ่อนไงเว้ย คือมันยังไม่มีอาวุธหรืออะไรเลยอะ ธนูยังไม่มีเลย หน้าไม้อะ ตรงเนี้ย ห้องเนี้ย มันยังไม่มีเลย มันเป็นกำแพงอะ เออ นั่นคือผมไม่มีที่ซ่อนอะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่เก่าที่สุดเลยนะ คือเกมเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ย เวอร์ชันนี้เลย คือไม่มีเก่ากว่านี้อีกแล้วอะ โอ้โห ความเร็วแสง โอเค กูไม่อยู่แล้ว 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 กูผ่านแล้ว โอเค ผ่านแล้ว โอ้ หัวใจผมนี่เต้นเร็วมากตอนนี้ โอ้ โอ้ผ่านสักที โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อ๋อใช่ คลิป Granny ภาคสองที่ว่า จะเล่น กับตาแล้วก็ยายอะ ไว้โอกาสหน้านะ เพราะว่าคือ ผมยังไม่พร้อมที่จะเล่น แล้วก็ตอนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย ก็รอติดตามชมนะครับ ก็ บ๊ายบายครับผม